ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ สิงห์ระวังคาวานี่ ห้า ประเด็นเด็ดก่อนที่บิ๊กแมตช์จะปะทะกันในค่ำคืนนี้ โดยกันที่ถ้าผมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนนี้มีระอุอีกแน่นะฮะเมื่อทางแมนยูของเรา เพิ่งฟอร์มจะกลับมาเข้าฝักใน สอง เกมหลังสุดเตรียมเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเชลซีที่ผลงานยังขึ้นขึ้นลงๆนะฮะต้องรอติดตามกันว่าโอเล่กุนนาร์โซลชานั้นและก็แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยจะมีไม้เด็ดพิชิตคู่แข่งกันอย่างไรในค่ำคืนนี้แต่ก่อนเกมมาเกาะประเด็นที่น่ารู้กันก่อนดีกว่า เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะฮะคาวานี่เดบิวส์ โดยการจบฤดูกาลที่แล้วด้วยการยิงถึง ยี่สิบสาม ประตู ในทุกรายการนั้นเกิดทำให้แฟนผีเชื่อมาว่าอองโตนี่มาร์ซิยานคือกองหน้าที่ทีมต้องการ อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญของสตาร์แมนยูรายนี้ก็คือความสม่ำเสมอ เขาเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลไม่ดีอีกแล้วนะฮะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมจึงพูดได้ตลอดว่าพวกเราเนี่ยต้องการกองหน้าหมายเลขเก้าระดับ top class พอลสโคตำนานแข้งผีได้กล่าวว่าฤดูกาลนี้มาร์ซิยานเนี่ยยังคงยิงประตูไม่ได้นะครับผมแถมผลงานในสนามยังไม่เป็นที่น่าพอใจอีกนักแต่ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่แล้ว ในกลุ่มล่าสุดกับทางเปเอสเช โดยโซชานั้นรู้ดีว่าเขาเนี่ยจำเป็นต้องมีกองหน้าเบอร์เก้าจอมถล่มตาข่ายนะฮะหากแมนยูของเราต้องการให้สั้นนี้กลับมาอยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็นและการที่ทางมัสยานโดนโทษแบนอยู่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทางเอดิสันคาวานี่กองหน้าวัยเก๋าที่สัญญามาในตลาดนักเตะนั้นวันสุดท้ายจะได้พิสูจน์ตนเองเสียสักทีหัวหอกชาวอุรุกวัยคนนี้มีสถิติยิงประตูใส่เชลซีทั้งหมด สาม ลูกจากทั้งหมด แปด เกมหากไม่ใช่เรื่องปัญหาความฟิตคงไม่มีเหตุผลอื่นแล้วที่โซชานั้นจะไม่ส่งเขาลงตัวจริงในค่ำคืนวันนี้ จะมาข้อที่สองก็จะเป็นตัวเซเบ้ได้ลงต่อนะ หลังจากอักเซลตัวเซเบ้ถูกปล่อยไปเก็บประสบการณ์กับทางแอสตันวิลล่าในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า นะฮะเจ้าตัวก็หมายมั่นปั้นมือมาว่าจะกลับมาแย่งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวจริงของผีแดงอีกครั้ง แต่ทว่าฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นั้นกลับกลายเป็นฝันร้ายของเขาอย่างแท้จริง แม้จะมีผลงานที่น่าประทับใจอยู่หลายเกมแต่เขาเนี่ยโชคร้ายนะฮะที่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงอยู่ตลอดเวลาโดยนับตั้งแต่ที่เกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศกับทางโคเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีก่อนเขาก็ไม่ได้กลับมาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่อีกเลยจนกระทั่งฤดูกาลนี้โชคชะตาเริ่มเข้าข้างเขาเมื่อทางแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เอริกบายี่นะฮะต่างไม่พร้อมในเกมดวลเปเชนั่นทำให้เขาเนี่ยได้กลับมาลงสนามในรอบสิบเดือนผลงานสุดโดดเด่นในการจัดการของคีเลียนเอ็มบัปเป้แบบอยู่หมัดจนได้รับคำชมแบบล้นหลามทำให้แฟนผีหลายคนเชียร์ให้ตัวเซเบ้คนนี้ลงแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์กันเลยที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างหนักแต่ก็อย่าจะลืมนะว่านักเตะเนี่ยเพิ่งหายจากการบาดเจ็บยาวนะฮะการโหมใช้งานนั้นอาจจะมีผลลัพธ์ออกมาไม่ดีด้วยซ้ำไปตัวอย่างมีเห็นอยู่แล้วกับทางเอริกบายี่ที่บาดเจ็บอีกแล้ว สามถึงสี่ สัปดาห์ต้องรอดูกันว่าโซชานั้นจะให้เขาลงเล่นต่อเนื่องได้หรือไม่ จะมานะผมข้อที่สามถึงเวลาที่ ซี เอส ตัวจริง โดยงานนี้ฮากิม ซี เอส สัญญาเข้ามาร่วมทัพเชลซีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยปีกชาวโมร็อกโกคนนี้เดินทางมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ช้ากว่ากำหนดเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนาแถมเจ้าตัวเนี่ยดันโชคร้ายอย่างต่อเนื่องเมื่อได้รับอาการบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องกับทางไบรตันเมื่อปลายเดือนสิงหาคม หลังจากนั้นเขาเนี่ยลงสนามเพียงแค่สองนัดเท่านั้นโดยลงมาในฐานะตัวสำรองสองนัดหลังสุดก็คือเซาท์แฮมป์ตันและก็เซบีย่ารวมเป็นเวลาทั้งหมดสี่สิบหกนาทีซึ่งทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นดูจะยังไม่เร่งใช้งานมากมายนักในค่ำคืนนี้มีโอกาสอยู่เหมือนกันที่เขาเนี่ยจะออกสตาร์ทตัวจริงเป็นครั้งแรกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก น่าสนใจมากว่ากุนซือสิงห์บลูนั้นจะจัดใครนะผมลงสนามเพราะว่าตัวเลือกในแนวรุกนั้นมีมากมายเลยทีเดียวที่แน่นอนก็คือจิโมแวนเนอร์นั้นคงจะยึดหน้าเป้าเช่นเดิมพร้อมกับมีกองกลางตัวสนับสนุนอย่างไคส์ฮาเวิร์ดขณะที่ทางตัวรุกฝั่งขวาคริสเตียนพูลิซิสก็ไม่พลาดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นกัน ดังนั้นนะผมตำแหน่งที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับ ซี เอส ก็คือตัวรุกฝั่งซ้ายนั่นหมายความว่าเมสันเมาส์ที่ลงสนามมาตลอดอาจจะดู drop เป็นตัวสำรองก็ได้แต่คงต้องดูการตัดสินใจของแลมพาร์ดกันก่อนในค่ำคืนนี้ จะมาข้อที่สี่ก็จะเป็นคู่เซนเตอร์ที่กำลังตามหา โดยคู่เซนเตอร์แบ็กกลายเป็นปัญหาหลักที่แลมพาร์ดพยายามแก้ไขมาฮะมาตั้งแต่ช่วงเข้ามาคุมทีมเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ก็คือเคิร์ตซูมาอันโตนิโอ รูดิเกอร์ อันเดรียส คริสเตนเซนและก็ฟิกาโยโชโมรีที่เข้าออกเป็นว่าเล่นอยู่ตลอดเวลานะฮะซึ่งความผิดพลาดของเขาเนี่ยความฟิตและฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยเข้าฟักเท่าไหร่นัก แต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าแลมพาร์ดนั้นจะหาเซนเตอร์แบ็กที่ลงตัวมากที่สุดได้แล้วหลังซูมาและนักเตะที่สัญญาฟรีมาในช่วงซัมเมอร์อย่างเชียโกซิวาทำผลงานได้ดีโดยทั้งสองเก็บคลีนชีทในเกมพบกับทางเซบีย่าไปศูนย์ต่อศูนย์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและก่อนหน้านี้ ที่ลงพร้อมกันยังไม่เสียประตูในเกมถล่มคริสตัลพาเลซไปสี่ต่อศูนย์อีกต่างหากครับ โดยในเกมลีกล่าสุดกับทางเซาท์แฮมป์ตันนั้นซูมาคนนี้ได้ลงจับคู่กับทางคริสเตนเซนแต่พวกเขาเสียถึงสามประตูนั่นเป็นเหตุผลมากว่าทำไมซิวาคนนี้ควรจะออกสตาร์ทตัวจริงพร้อมกับซูมาในค่ำคืนวันนี้ และสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะผีคมที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยในยุคของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม หากนับรวมทุกรายการแมนยูของเราและก็เชลซีนั้นเป็นทีมที่เจอกันมากที่สุดแล้วโดยคืนนี้จะเป็นการเจอกันครั้งที่ แปดสิบสอง โดยช่วงหลังวันนี้เชลซีนั้นมีสถิติการเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักหลังไม่ชนะเลยในเจ็ดเกมลีกหลังสุดก็คือเสมอสี่แพ้ไปสามซึ่งนี่ถือเป็นการไร้ชัยที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ไม่ชนะ สิบหก เกมติดต่อกันช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึงหนึ่งปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะฮะ อย่างไรก็ตามนะผมในฤดูกาลนี้ผีแดงนั้นลงเล่นในบ้านถึงสองนัดจบด้วยความพ่ายแพ้ทั้งสิ้นมีแค่ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่แมนยูของเราแพ้คาบ้านสามเกมแรกในลีกนั่นก็คือฤดูกาล หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นอกจากนั้นครั้งสุดท้ายที่ผีแดงแพ้คาโอลด์แทฟฟอร์ดสามนัดติดต่อกันในลีกนะฮะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านั่นเองครับอ่านะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงประเด็นร้อนก่อนเกมที่จะมีบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้แมนยูจะต้องปะทะกับเชลซีเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองก็ต้องรอดูกันว่าคาวานี่คนนี้อาจจะเป็นการเปิดซิงเขาในเกมเกมวันนี้ก็เป็นได้ครับก็รอไปติดตามรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะเราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอเล่หว่านคำชมยกใหญ่ให้กับตวนเซเบ้ โดยกันที่ทางโอเล่กันนาโซชานะผมนายใหญ่ของแมนยูของเราหว่านคำชมไปยังอักเซลโตเซเบ้กองหลังของทีม โดยแข้งวัยสองปีรายนี้ทำผลงานส่วนตัวได้ดีในเกมกับทางปีศาจแดงบุกชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปสองต่อหนึ่งบนเวทีแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยตอนนี้มีการตั้งคำถามมาว่ากองหลังเชื้อสาย ดี อาร์ คองโกเนี่ยจะได้ลงสนามต่อไปหรือไม่ซึ่งทางผีแดงนั้นกำลังเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือกับเชลซีในเวทีในลีกในวันเสาร์นี้ มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจากเด็กที่ไม่ได้ลงสนามนานกว่าสิบเดือนเขาเนี่ยมีบุคลิกภาพเป็นมืออาชีพนะเขาต้องการทุกๆอย่างเขาทำงานอย่างหนักเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงฟักฟื้นและพอใจกับเขาเป็นอย่างมากเลยตอนนี้คือต้องรักษาผลงานให้ต่อเนื่องและก็ปราศจากการบาดเจ็บเราจะได้จัดการเรื่องนั้นนั่นเป็นหน้าที่ของผมและงานของเขารวมไปถึงงานของทีมกายภาพนั่นเองแต่ผมคิดว่าเขาเนี่ยเริ่มทำงานต่อไปได้เขาเป็นผู้นำเขาสามารถลงเล่นได้ทั้งกองหลังตัวกลางแบ็คขวาเขาสามารถเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเขาสามารถลงเล่นได้หลายๆตำแหน่งซึ่งเขาเป็นเด็กที่รับผิดชอบต่อการพัฒนาของตนเองผมแน่ใจมาว่าเขาเนี่ยกำลังจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขามีเส้นทางอาชีพที่ยาวนานที่ยูไนเต็ดดังนั้นหวังว่าเราเนี่ยจะสานต่อความต่อเนื่องของเขาอย่างนี้ต่อไปครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้โซชาก็พูดถึงนะฮะตวนเซเบ้คนนี้ว่าอาจจะให้เขาลงเล่นอย่างต่อเนื่องต่อไปครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าถ้าเกิดว่าลงเล่นต่อเนื่องนั้นเขาจะมีอาการบาดเจ็บไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแบบไวยี่นั้นเล่นไปแค่ สองสาม เกมเขาก็เจ็บยาวถึง สามถึงสี่ อาทิตย์กันเลยทีเดียวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สภาพความพร้อมของทีมแมนยูก่อนที่จะฟัดกับทางเชลซีในค่ำคืนวันนี้ เรามาดูสภาพความฟิตของทางทั้งสองฝั่งกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โดยความพร้อมของทางฝั่งแมนยูนะฮะในเกมนี้โอเล่ กุนนาร์ โซลชานั้นกุนซือชาวนอร์วีเจียนออกมายันว่าเอริกบายี่ที่ไม่ลงเล่นให้กับเกมกลางสัปดาห์โดนโรคเดี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อเล่นงานซึ่งทำให้กองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์ต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์และจะพลาดช่วยทีมในเกมที่พบกับทางสิงห์สงครามเชลซี แอร์แบไลซิก และก็อาร์เซนอล และยังไม่หมดแค่นั้นยังมีอีกเกมหนึ่งอิสตันบูลบาซเซเฮีย และก็เอฟเวอร์ตัน โดยคาดกันว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ในเกมหลังช่วงพักเบรกทีมชาติ ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เช่นเดียวกับทางเฮร์รี่แม็กไกวร์ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ลงสนามในเกมกับทางเปแอสเชหลังได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมทีมชาติ แต่อดีตนายใหญ่คาร์ดิฟซิตี้คนนี้หวังว่าเซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดี จะผ่านการทดสอบความฟิตและกลับมาช่วยทีมได้ทันเวลา โดยจะจับคู่กับทางอักเซลโตเซเบ้ที่เพิ่งได้รับโอกาสลงสนามนัดแรกในรอบ สิบ เดือน และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะฮะ และน่าประทับใจกับปารีสแซงต์แชร์แมงทำให้เรดเดวิลนั้นจะกลับมาใช้แผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามที่เขาถนัดอีกครั้ง ในแดนหน้าเรดเดวิลจะยังไม่มีอองโตนี่มาสยานที่ติดโทษแบนเป็นเกมที่สองจากสามเกมจากการโดนใบแดงในเกมกับทางสเปอร์ ซึ่งทำให้ดาวยิงตัวใหม่อย่างเอดิสันคาวานี่จะได้โอกาสประเดิมสนามในเกมเกมนี้ โดยมีมาคัสแรชฟอร์ดที่เป็นฮีโร่ซัดประตูชัยให้กับทีมในเกมสุดท้ายนะฮะยืนริมเส้นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็จะเป็นควรมาต้าหลังยังไม่เป็นที่แน่ชัดมาว่าเมสันกรีนวูดที่ไม่มีชื่ออยู่ในสองทีมหลังสุดเนี่ยเป็นเพราะการบาดเจ็บตามที่โซชาได้ออกมากล่าวอ้างไหมหรือเป็นเพราะขาดระเบียบวินัยจะถูกผู้บริหารตักเตือนขณะที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสยืนอยู่หลังศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างคาวานี่นั่นเอง ถึงแม้ว่ามหาเทพเจสซี่ลินการ์ดนั้นพร้อมที่จะกลับมาช่วยกันอีกครั้งแต่ก็คงจะยังไม่มีชื่ออยู่ในทีมส่วนปอลป๊อกบานั้นก็ต้องนั่งรอโอกาสออยู่ที่ซุ้มนั่งสำรองอีกตามเคยนะฮะรวมไปถึงดอนนี่ฟันเดอร์บิกนั่นเองครับ ส่วนว่าฝั่งทางเชลซีนั้นซึ่งก่อนหน้านี้ผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือหนุ่มไฟแรงออกมาปฏิเสธถึงความกังวลเกี่ยวกับสภาพร่างกายของทีโก้ซิลวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เจ้าตัวนั้นมีอาการบาดเจ็บรบกวนจากการปะทะกับทางผู้เล่นเซบีย่าในครึ่งหลังของเกมดังกล่าวแต่สุดท้ายก็สามารถลงสนามได้ครบ เก้าสิบ นาทีขณะที่ทางฮาคิมซีเยสดาวเตะป้ายแดงที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นยังคงต้องรอโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรกกันต่อไปนะ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมสภาพทีมก่อนที่จะมีการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะฮะเป็นบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งนะผมที่แฟนๆผีแดงของเรานั้นไม่สมควรจะพลาดในค่ำคืนนี้จะเตะกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะเดี๋ยวเจอกันที่หน้าจอของบ้านท่านทุกๆคนได้เลยและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะผมติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ